สวัสดีครับ พบกับบ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บอีกเทื่อนึงเนาะครับก็ ห่างหายกันไป หลายมื้อแล้วครับถิ่มคลิปไปหลายมื้ออยู่ อาการไม่ค่อยดีพี่น้องก็มื้อนี้บ่าวหวานก็สิมาซั่วซั่วขนมจีนซั่วข้าวปุ้นนะครับ มาซั่วซั่วข้าวปุ้นนะครับแล้วก็จะมี มีตีนไก่กับไส้ตันนะครับน้ำน้ำซั่วมันครับ ที่ บ่าวหวานได้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วบ่ได้บอกพี่น้องนะครับ ใส่กันให้มันส่วงวะส่วงวะไปเลยนะพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่าห่างนะพี่น้องวันนี้ขออนุญาตลุยเนาะ ใส่ผักหานนี่มาเลยล่างมาละ เดี๋ยวพี่น้อง ซื้อน้ำซื้อน้ำจีนมาโลนึงเลยครับพี่น้อง มาสัวเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้วันนี้เว้าเสียงดังได้แน่หรอก ไปไปงานเบิด ดูนะพี่น้องโอ้ย ซื้อเล็บมือนางมาครึ่งโลแล้วก็ ใส่ตันมา พี่น้อง เม็ดกระถินเม็ดกระถินแกะ บ่ได้ออกหาเก็บเองพี่น้อง ช่วงนี้มัน บ่ค่อยได้ออกไปไส ผักเคี่ยมมันก็มีหลายอย่างพี่น้องนี่ มีอันนี้นำ ผักยอดฮิตครับพี่น้อง ของบ่าวเฒ่ากัน ขออนุญาตบ่าวเฒ่าด้วยครับเด้อ อ่ะ บื้อว่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่แซ่บอีหลีละบาดนี้ ยั่วๆพี่น้อง อืม อืม เป็นทางเลยพี่น้อง มันตั้งไกลโพดพี่น้อง ถอยมาอีกหน่อยหนึ่ง นี่พี่น้องอุ้ยวะ พี่น้องเอ้ย ตามมันมาละ หนังกระคังอืม อืม อืม มันเป็นกระดูกอืม โอเค แซ่บเป็นหยังพี่น้อง สวงว่าเลยละปาน อืม แต่ตอน อืม สูตรยำก็บ่ได้บอกพี่น้องก็สิเฮ็ดเป็นเบิดทุกคนอยู่ดอก แต่ของบ่าวหวานก็เฮ็ดก็สิแปลกหมู่แหน่อยู่ ซัว หันบ่ได้บอก เวลามันจัดจอหลายก็เลยบ่อยาก ลงให้คลิปยาวพี่น้อง ก็สิบอกตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเริ่มหยังก็ ยากตั้งกล้องตั้งหยังพี่น้อง ตั้งกล้องยาก บ่ได้ เห็นหน้าพี่น้องมาโดนแล้วคิดฮอดคือกันล่ะ เอาเพลงลงไป อืม เอาเป็นทางเลย เป็นขนมจีนเพิ่นบีบสดพี่น้อง อยู่ตลาดเดอะวอล์ก ขนมจีน ขายน้ำมาท่านพี่น้อง แต่ก่อนเสียน้ำยา เฮ็ดน้ำยาขายพร้อม ซุมื้อบ่ทัน บีบเป็นขนมจีนอย่างเดียวก็ยัง อันที่ว่าฟังกับบ่าวหวานก็เฮ็ด <coughs> กระเทินครับกระเทินย่ำกระเทินลาบ แต่ว่าลาบแต่ว่าลาบก็ใส่อัน บ่าวหวานใส่น้ำมันน้ำน้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำกระเทียมดองแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ ใส่บักเขือเทศ คำว่าลาบคำว่าย่ำก็ ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นพี่น้องปลาร้ามันก็เลยกระเทินครับก็ซื้อมาย่ำอย่างดีใส่ตั้งซื้อเด้อ ซอยบ่าวหวานตั้งซื้อนะ หืม กินผู้เดียวเฮ็ดบักหลายพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดก็ยัดตู้ไว้พี่น้อง ตื่นมากินไหม กินแล้วของงานเนาะตามภาษา ช่วงนั้นกับพี่น้องอ่ะคลิปก็อยากห่างๆอยู่ อยากของโรงเรียน เนาะเป็นคนก็อยากโรงเรียนเป็นคนก็อยากทำงาน เวลาบ่เขาบ่เกืออำนวย นี่ ว่าขึ้นเพิ่มพี่น้องกล่อง กล่องเบาหวานมันตั้งอัตโนมัติ มันก็เลยเป็นแบบ มั่วๆหน่อยยังไง กินข้าวเดียวก็อิ่มพี่น้องเอ้ย น้ำแดง หวานจิ๊บเลย คือทอดพี่คือทอดน้องคือเก่าล่ะ แวะไปหา กับบ่ท่านบ่ทั่วบ่ถึงก็จะสิว่ากันนะพี่น้องเอ้ย เข้างานแล้วมันก็เล่นเล่นโทรศัพท์บ่ได้เนาะ แต่ว่าบ้านก็ง่วง เมื่อวานก็พยายามเข้าไปทักทายพี่น้องอยู่ดอก ยามเพิ่นไลฟ์สดก็ <coughs> เข้าไปทักทายไว้ก็ปล่อยลั่นไว้เนาะครับเนาะ ปล่อยลั่นไว้ ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็แล้วแต่ ปล่อยลั่นเสียงไว้ในเกะ บ่ค่อยได้ไปทัก ผู้ใดดอก ถามหัวหน้าเพิ่นให้ใบเตือน ครับ <coughs> ขอฝากเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยผักซอยดันเบาหวานเนี่ยครับ กระเบื้องกับปิวปิวปิวตลอดเลยช่วงนี้เบาหวานก็บ่ค่อยได้ บ่ค่อยลงคลิปลงหยังนำก็ คือฮอดพี่คือฮอดน้องคือเก่าล่ะ พยายามไล่เบิ่งว่าคนใดที่ว่าตอกตะปูบ่แน่นพยายามก็ไปย้ำอยู่ล่ะครับ เพื่อนสามร้อยสี่สิบคน เพื่อนเก่าก็ บ่ค่อยได้โพสต์กันก็หลายอยู่นะครับเนาะ แค่นั้นก็ ถืออกถือใจกับ ฝากกด ติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับกดกระดิ่งให้บ่าวหวานเนี่ย เพื่อนที่เขามาใหม่ก็ อย่าปล่อยให้เสียโอกาสนะครับ ให้เม่มใต้คลิปไว้เลย มาปลูกตะไคร้แล้ว บ่าวหวานก็จะได้กลับไปปลูกตะไคร้ให้คือเก่านะครับสามมือสี่มือครับบ่าวหวานจะใส่เวลาโดนแน่ มันปิวหรือ เฮ้ยว่า ใส่เวลาโดนๆเนี่ยเข้าไปเบิ่งถิ่มไว้มือสองมือ มือที่สามมือที่สี่ก็ค่อยเข้าไป กดกระดิ่งเนาะครับเนาะ ก็เข้าใจตามกันเนาะพี่น้องเนาะคันเบิ่งคลิปบ่าวหวานก็ จังได๋ก็ ขอฝากนะครับ ฝากซอยผัก ซอยผักซอยดันมาจังไดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวหวานก็บ่มีหยังแล้วล่ะครับ ฝากพี่ฝากน้องคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวหวานก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ